เนตรเนรมิต ตอนที่เก้า เร็วอีก เร็วขึ้นอีก เร็วกว่านี้ เลย โทรหาใครเหรอ เซียเสวียเหรอ มาเซียวอันเหรอ เจียงอยู่ยี่เธอให้ความสนใจมากและอยากรู้ว่าเซี่ยเหลยกำลังโทรหาใครในตอนนี้ อืม เพื่อนที่เธอไม่รู้จักอ่ะ อย่าถามเลย เซี่ยเหลยกล่าวขณะที่เขารอสายเรียกเข้า ระหว่างรอสาย หลังจากนั้นห้าวินาทีก็มีคนรับสาย ฮัลโหล ใครเหรอคะ เสียงผู้หญิงดังเข้ามาตามสาย เสียงนั้นเป็นเสียงที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความน่าพิศวง ผมเอง เซี่ยเลย เซี่ยเลยกล่าว จำผมได้ไหม แน่นอน ฉันโทรหาคุณเมื่อคืน แต่คุณไม่ได้รับสาย เซี่ยเลยจำได้ว่ามีหมายเลขหนึ่งโทรมาหาเขาตั้งแต่เมื่อคืนตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาล เขาคิดว่าคงเป็นคนขายประกันโทรมาหาเขา แต่จริงๆแล้วมันคือหลงบิงโทรมาหาเขาต่างหากล่ะ ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าคุณโทรมา เซี่ยเลยกล่าว แล้วทำไมต้องใช้โทรศัพท์คนอื่นโทรมาหาฉันล่ะ หลงบิงถาม เออ คุณเห็น เซี่ยเหลยกำลังลังเลและจะพูดว่า ตอนนี้ผมมีปัญหานะ ผมคิดว่าคุณจะสามารถช่วยผมได้ คุณอยู่ที่ไหน สถานีตำรวจทางเหนือของเมืองไหจู รอฉันสักเดียว สิบห้านาที หลังจากนั้นเธอก็วางสายไป เซี่ยเหลยยังคงยืนรอ และถือสายโทรศัพท์ไว้ หลังจากนั้นไม่นาน หลงบิงก็ถามเขาว่ามีปัญหาอะไร เธอไม่ได้ถามถึงที่อยู่ และเธอไม่ได้ถามอะไรนอกเหนือจากที่อยู่ของเซี่ยเหลยเลย และเธอได้พูดว่าเธอกำลังมา แสดงว่าปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ใหญ่หลวงสำหรับเธอเลย การตัดสินใจที่โทรหาหลงบิง เป็นความคิดของเซี่ยเหลยเอง เพราะว่าเขาเห็นรูปร่างและท่าทางของจิงอยู่ยี่ มันทำให้เขานึกถึงเธอ การกระทำของหลงบิงที่เขาเคยเจอมาในหมาเก๊า แม้ว่าเธอจะถูกลอบสังหาร แต่เธอก็ยังคงใจเย็น และไม่วู่วามแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นแสดงว่าเธอต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และที่สำคัญกว่านั้นคือ เธอไม่ได้กลัวตำรวจเลย เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจก็ปล่อยเธอไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงการันตีได้ว่า เธอไม่ใช่คนเลว จากเหตุผลทั้งหมดทำให้สรุปว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอย่างแน่นอน และในตอนนี้ เธอก็สามารถช่วยเซี่ยเหลยจากสถานการณ์แบบนี้ได้ เซี่ยเหลยจึงเลือกที่จะโทรหาเธอ ดูเหมือนว่าเซี่ยเหล่ยเจอทางออกที่เหมาะสมแล้ว เขาคิดว่าเธอจะต้องอยู่ในเมืองไฮจูอย่างแน่นอน เพราะเธอบอกว่าเธอจะมาถึงที่นี่ภายใน สิบห้า นาที นั่นใครนะ่ะ ทำไมเลยทำตัวไม่น่าไว้วางใจ เจียงอยู่ยี่กำลังสืบค้นเขา เซี่ยเหล่ยส่งโทรศัพท์คืนให้เจียงอยู่ยี่ และยิ้มในขณะที่เขากล่าวว่า ฉันบอกแล้วไงว่าเป็นเพื่อน เพื่อนที่เธอไม่รู้จักอ่ะ เจียงอยู่ยี่กรอกตาไปมาต่อหน้าเซี่ยเหล่ย โอ้ ดูเหมือนตอนนี้ว่าเลยมีอะไรปิดบังฉันอยู่ใช่ไหม ฉันกำลังคิดหาวิธีช่วยนายออกไปจากที่นี่ กับวิดีโอนั้น แต่ดูเหมือนว่า ฉันกำลังยุ่งเรื่องส่วนตัวของนายใช่ไหม ฮะ ใช่อย่างนั้น ฉันไม่อยากช่วยนายแล้ว ฉันจะปล่อยให้นายถูกขังอยู่ที่นี่แหละ อืมออกไปจากที่นี่เถอะ เธอทำงานอยู่กับหลีชิงฮัว ถ้าเกิดเขามาเห็นเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเธอจะลำบากนะ เลยเจ้าเจ้าโง่ และยังจะมาเป็นห่วงคนอื่นอีก สถานการณ์แบบนี้แล้วยังมาเป็นห่วงฉันอีกเหรอ เนี่ยสังคมจะกำลังจะตาหน้าว่านายเป็นโจรนี่นะ คำพูดของเจียงอยู่ยี่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในใจลึกๆของเธอก็ดีใจที่เซี่ยเลยเป็นห่วงเธอ ในขณะนั้นหูบินเดินเข้ามาและพูดอย่างไม่พอใจว่า เจียงอยู่ยี่ คุณมาทำอะไรที่นี่ เจียงอยู่ยี่มองไปที่ไหล่ของเธอ และกระซิบเบาๆกับเซี่ยเลยว่า นายไม่ต้องเป็นห่วงฉัน นายไม่ต้องห่วง ฉันจะพานายออกไปที่นี่ให้ได้ เจียงอยู่ยี่ ผมถามให้คุณตอบ คุณไม่ได้ยินที่ผมถามเหรอ หูบินเริ่มไม่พอใจมากขึ้น เจียงอยู่ยี่หันกลับมายิ้มในขณะที่ทักทายเขา อ๋อหัวหน้าทีมหูอรุณสวัสดิ์หัวหน้าทีมหู ผมถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ หูบินจ้องไปที่เจียงอยู่ยี่และเซี่ยเลยอย่างน่าสงสัย ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรหรอก จะแค่อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้ถูกขังเพราะอะไร เจียงอยู่ยี่กล่าว คุณไม่รู้จริงๆเหรอ หูบินเริ่มสงสัย มันเป็นเวลามากกว่าสิบปี ตอนนั้นเรารู้จักกันสนิทกัน และพวกเราเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ เจียงอยู่ยี่กล่าว ฮูบินจ้องไปที่โทรศัพท์ในมือของเจียงอยู่ยี่ และใบหน้าของเขาก็ดุดันขึ้น คุณให้มันใช้โทรศัพท์คุณเหรอหืมเจียงอยู่ยี่รู้สึกหวาดกลัวมาก เปล่า ฉันไม่ได้ให้เขายืม ฮูบินเหลือบไปมองที่เจียงอยู่ยี่ ผมคิดว่าคุณจะฉลาดกว่านี้ อย่าทำอะไรโง่ๆ แล้วกลับไปทำงานซะ เจียงอยู่ยี่ดูเหมือนจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับเซี่ยเลย ฮูบินได้เปิดประตูห้องขังและตะคอกว่า ลุกขึ้น พวกเราจะไปที่ไหนกัน เซี่ยเลยถาม ผมอนุญาตให้คุณถามเหรอ หุบปากซะ เดินไป ฮูบินผลักตัวเซี่ยเลยให้เดินไป เซี่ยเลยถูกนำมายังห้องสอบสวนที่ใช้สอบสวนเขาเมื่อคืน ภายในห้อง ฮูบินกระแทกรายงานของเขาลงบนโต๊ะก่อนที่จะพูดว่า หัวหน้าหลีให้ความเมตตากับคุณ เมื่อคืนนี้รู้สถานะของตัวเองได้แล้ว และสารภาพผิดมาซะ จากนั้นก็ลงชื่อที่นี่ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณไม่ทำตัวเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมา ฮึ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณจะให้ผมสารภาพผิด ถ้าผมไม่ยอมทำตาม และไม่เซ็นชื่อในรายงาน คุณก็จะทรมานจนกว่าผมจะรับสารภาพใช่ไหม อืม ดูเหมือนว่า คุณนี่หัวดื้อจริงๆเลยนะ แถมคุณยังหยาบกร้านขึ้นอีก ฮูบินชี้นิ้วไปที่กล้องมุมห้องอย่างเคย กล้องวงจรปิดถูกปิดอย่างรวดเร็ว เซี่ยเหล่ยใช้ความสามารถของตาของเขา มองไปที่ผนังและกระจกที่อยู่ด้านนอก เขาเห็นหลีชิงหัวและเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนหนึ่ง เขากำลังทำหน้าที่เปิดปิดกล้องวงจรปิดที่อยู่หลังห้องสอบสวน หลีชิงหัวกำลังเฝ้ามองการสอบสวนในห้องสอบปากคำด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทันใดนั้น ฮูบินได้เตะเซี่ยเหล่ย เซี่ยเหล่ยไม่ทันระวังตัว เขาล้มลงกับพื้นทันที ฮูบินไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหลังจากที่เขาเตะเซี่ยเหล่ยแล้ว เขาเตะไปที่ท้องน้อยของเซี่ยเหล่ยอย่างต่อเนื่อง เซี่ยเหล่ยกลิ้งไปบนพื้น เขาได้หลบการโจมตีของฮูบิน และเขาจะลุกขึ้นยืน แต่เขาก็โดนฮูบินกระแทกหัวเข้าไปที่กำแพง ยังหลบอีกเหรอไอ้ กำปั้นของฮูบินพุ่งตรงไปยังหน้าของเซี่ยเหล่ย ในช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้น ตาข้างซ้ายของเซี่ยเหล่ยก็มีประกายแสงขึ้นมาเล็กน้อย เขาเห็นมือของฮูบิน จู่ๆมันก็ชะลอตัวช้าลง และความเร็วลดลงในวิถีของการต่อย รวมไปถึงตำแหน่งที่ฮูบินต่อยลงบนหน้าของเขา เซี่ยเหล่ยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนทั้งหมด เซี่ยเหล่ยปรับสมดุลร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และสามารถหลบหมัดของฮูบินได้อย่างง่ายดาย มึงยังหลบกูได้อีกเหรอ ไอ้เอ๊ะ ฮูบินในตอนนี้ เขาได้คับแค้นใจและอับอายเป็นอย่างมาก เขาเล็งหมัดไปที่หัวของเซี่ยเหล่ย แต่เขาก็พลาดอีกครั้ง จากนั้นเขาก็เหวี่ยงหมัดซ้ายของเขาตรงไปที่ปลายคางของเซี่ยเหล่ย แต่เซี่ยเหล่ยก็ยังหลบได้อีก ฮูบินกำลังโกรธอย่างบ้าคลั่ง เขาไล่ล่าเซี่ยเหล่ยด้วยหมัดทั้งสองข้างของเขา และก็พึมพำกับตัวเองว่า ไม่ว่ากูจะทำยังไง ความเร็วของหมัดกูก็ไม่สามารถต่อยมันได้เลย ในตอนนี้ดูมันเหมือนกับคนที่เมาเหล้าและเคลื่อนไหวยังไม่มีทิศทาง แต่กูคิดว่ามันคงจะบังเอิญที่ทำให้มันสามารถหลบการโจมตีได้ ฮูบินได้รับการฝึกอบรมการต่อสู้มา แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของเซี่ยเหล่ยนั้นระดับไม่ธรรมดา เซี่ยเหล่ยไม่ใช่นักต่อสู้อย่างแน่นอน เขาไม่เคยผ่านการฝึกซ้อมใดๆมาก่อน เขาสามารถหลบทุกสิ่งทุกอย่างได้ เนื่องจากความสามารถของตาซ้าย ถ้าเขาไม่มีความสามารถในการชะลอการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้แล้วก็ มันคงจะทำให้เขาพ่ายแพ้ไปนานแล้ว และคงจะโดนทำร้ายยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่ที่โดนน้ำอีก เร็วขึ้นอีก เร็วอีก เร็วกว่านี้ เซี่ยเหล่ยยกกุญแจมือขึ้นมาล้อเลียนฮูบินขณะที่เขาหลบ มีแรงแค่นี้เหรอ เมื่อเช้ากินข้าวมาหรือยัง ฮูบินเขาเป็นนักต่อสู้ที่เก่งที่สุดในสถานีตำรวจทางเหนือของเมืองไฮจู และยังได้รับตำแหน่งให้เป็นสามนักสู้ตำรวจแห่งเมืองไฮจูที่เก่งกาจ อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาโจมตีใส่เซี่ยเหล่ย เขาพบว่าตัวเองเป็นเหมือนเด็กที่ยังอ่อนประสบการณ์ไปเลย ข้างหลังกระจกห้องสอบสวน หลีชิงหัวโกรธเป็นอย่างมาก และเขาตะโกนว่า เรียกตำรวจผู้ชายทั้งหมดมา ไอ้ชั่วคนนี้ ถ้าเราไม่สั่งสอนมันวันนี้ มันคงเห็นสถานีตำรวจเป็นสวนสนุกแน่ๆ จากนั้นไม่นานก็มีตำรวจจำนวนหนึ่งได้วิ่งเข้าไปในห้องสอบสวน และไล่ต้อนเซี่ยเหล่ยไปตรงที่มุมห้อง หลีชิงหัวก็เข้ามาในนั้นด้วย แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชากับเซี่ยเหล่ยว่า ไอ้คนโง่ กูไม่รู้หรอกนะว่า มึงจะเก่งสักแค่ไหน แต่วันนี้กูจะบอกมึงว่า มึงจะไม่มีชีวิตรอดออกไปจากตีนของพวกกูแน่ๆกระทืบมัน ตำรวจกำลังมุ่งตรงไปทำร้ายเซี่ยเหล่ย หยุด เสียงตะโกนดังมาจากประตูอีกฟากหนึ่ง และเจียงอยู่ยี่ก็ปรากฏตัวขึ้น หลีชิงหัวหันไปมองเจียงอยู่ยี่ ใบหน้าของเธอเคร่งขรึมอย่างมาก ฮูบินและเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองสามคน เดินเข้าไปหาเจียงอยู่ยี่ด้วยความประหลาดใจ ในสายตาของพวกเขา เธอเป็นแค่เจ้าหน้าที่หญิงที่ทำงานเอกสารบนโต๊ะ และไม่มีอำนาจอะไรที่จะมาสั่งหัวหน้าหลีได้ เธอเอาความกล้าแบบนี้มาจากไหนกัน เจียงอยู่ยี่เริ่มกระวนกระวายขึ้นมาเล็กน้อย แต่เธอก็ยังกล้าที่จะยืนหยัดและพูดอย่างกล้าหาญว่า พวกคุณทำอะไรอ่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นตำรวจ พวกคุณจะมาทรมานผู้ต้องสงสัยได้ยังไง นี่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ เจียงอยู่ยี่ คุณมาทำอะไรที่นี่ กลับไปอยู่ห้องเอกสาร กลับไปสิวะ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ฮูบินตะโกนอย่างเกรี้ยวกราด ฉัน ฉันไม่สามารถทำตามคำสั่งของคุณได้ หน้าของเจียงอยู่ยี่เปลี่ยนเป็นสีแดง เจียงอยู่ยี่ หลีชิงหัวพูดออกมาว่า คุณถูกพักงาน กลับไปที่บ้านซะ และไปสำนึกตัวแล้วกลับมาทำงานหลังจากที่คุณคิดได้แล้ว ฉันทำอะไรผิด ทำไมคุณต้องสั่งฉันพักงาน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เสียงของเจียงอยู่ยี่ดังอย่างต่อเนื่อง และเธอพูดต่ออีกว่า ซึ่งมันแตกต่างจากคนบางคนที่ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตัว อีสารเลว แกกำลังพูดอะไรออกมา คำพูดของเธอดูเหมือนมันจะแทงใจดำของหลีชิงหัว มันทำให้เขาโกรธอย่างขาดสติ จนเขาตะโกนออกมาว่า ออกไปซะ ฉันจะไม่ออกไปที่ไหนทั้งนั้น ฉันจะอยู่ที่นี่ พาเธอออกไป หลีชิงหัวสั่งตำรวจเหล่านั้น ฮูบินและนายตำรวจคนอื่นๆ มุ่งหน้าไปหาเจียงอยู่ยี่ และพวกเขาเตรียมที่จะใช้ความรุนแรงกับเธอ เจียงอยู่ยี่ถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่เธอก็รวบรวมความกล้าของเธอและเดินกลับไปจุดที่เธอยืนอยู่เมื่อกี้ ฮูบินเอื้อมมือไปคว้าคอเสื้อของเจียงอยู่ยี่ ทันใดนั้นมีมือปริศนาข้างหนึ่งเข้ามาจับที่ข้อมือของหูบิน แต่ตามมาด้วยเข่าที่กระแทกตรงไปที่หว่างขาของหูบิน มีเสียงออกมาเบาๆ ขณะที่ร่างกายของหูบินลอยตัวขึ้นและล้มลงไปนอนที่พื้น ทุกสายตาจ้องมองไปที่ประตูห้องสอบสวน ข้างๆเจียงอยู่ยี่ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอมีผมสีดำ ใส่ชุดสีดำ สวมรองเท้าส้นสูงสีดำ และมันทำให้เธอดูสง่างามมาก การปรากฏตัวของเธอ มันเป็นเหมือนพายุน้ำแข็งที่จะทำลายทุกอย่างในไม่ช้า สิบห้านาที เธอพูดว่า อย่างน้อยก็ไม่ได้มาสาย ไม่ได้เร็วเกิน และก็ไม่ได้ช้าเกินนะ